สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 29 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับเราเจอกันในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวมาฝากกับท่านผู้ฟังกันเช่นเคยนะครับในช่วงแรกของรายการจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวว่ากันในเรื่องราวของราคาอ้อยในฤดูหีบ 6 2565 ถึง 2566 นะครับ คาดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท หรือว่าตันละ 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสามารถน้อยวัน ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงครับช่วงแหล่งทุนวันนี้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวปีที่4นะครับรวมถึงเงินช่วยเหลือเพื่อลดต้นทุน ไร่ละ 1,000 บาทให้กับพี่น้องชาวนาด้วยนะครับกับทางคกส.คุณกษาบเงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ในช่วงแหล่งทุนนะครับ คุณผู้ฟังครับ ธนาคารออมสินครับได้ทำการปรับปรุงหลักเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan Reopen นะครับซึ่งเป็นสินเชื่อสำหรับธุรกิจโรงแรมและก็ Supply Chain ของโรงแรมรวมไปถึงกิจการร้านอาหารด้วยนะครับโดยการปรับหลักเกณฑ์นี้จะขยายระยะเวลาในการชำระเงินคืนจากเดิม7ปีก็จะเป็นขยายเป็นไม่เกิน10ปีนะครับรวมถึงการผ่อนปลนเงื่อนไขในการพิจารณาประวัติการชำระหนี้ และก็ขยายกลุ่มเป้าหมายไปยังผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารนะครับนอกเหนือจากธุรกิจโรงแรมด้วยนะครับสำหรับโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำหรือว่า Soft Loan Reopen เนี่ยจะเปิดให้ บุคคลธรรมดาหรือว่านิติบุคคลสามารถขอสินเชื่อก็ได้นะครับซึ่งถ้าหากเป็นนิติบุคคลจะต้องเป็นบุคคลที่มีต้องเป็นนิติบุคคลที่มีสัญชาติไทยมีบุคคลสัญชาติไทยเนี่ยถือหุ้นอยู่ไม่ต่ำกว่า50%นะครับของทุนจดทะเบียนวงเงินสินเชื่อไม่เกินรายละ5ล้านบาทนะครับสามารถที่จะใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันได้เต็มวงเงินนะครับหรือว่าเลือกที่จะใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันร่วมกับบสย.ก็ได้นะครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นกรณีที่ใช้บสย.ค้ำประกันเต็มวงเงินเนี่ยวงเงินสินเชื่อก็จะลดลงนะครับจาก5ล้านบาทจะเหลือ3ล้านบาทไม่เกิน3ล้านบาทนะครับส่วนอัตราดอกเบี้ยนั้นจะเป็นแบบคงที่ช่วง2ปีแรกนะครับจะอยู่ที่ร้อยละ 1.99 ต่อปีสามารถที่จะ และยัง ไม่ต้องชำระเงินต้นเป็นเวลานาน2ปีด้วยกันนะครับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อยื่นขอสินเชื่อได้แล้วนะครับที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินครับ www.gsb.or.th หรือว่าจะติดต่อโดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้นะครับหมดเขตวันที่30 มิถุนายน 2566 นะครับหรือจนกว่า วงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์พร้อมกับไดอารี่จากธนาคารออมสินนะครับเพียง1รางวัลเท่านั้นให้กับคุณผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับ แล้วก็ส่งคำตอบของท่านมาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับรูปแบบแรกเป็น SMS พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข 42210 4221075 4221075 ส่วนอีกช่องทางหนึ่งก็เป็น Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมกับสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศนะครับ ดำเนินโครงการเพื่อต่อยอดโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นในปี 2565 นะครับปรากฏว่ามีกลุ่มองค์กรชุมชนที่ให้ความสนใจและก็เข้าร่วมในกิจกรรมทั้งหมดในโครงการทั้งหมดเนี่ยเป็นจำนวน 335 กลุ่ม องค์กรด้วยกันนะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมมือกับสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศนะครับ ร่วมโครงการต่อยอดโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นปี 2565 นะครับโดยมีองค์กรชุมชนเนี่ยเข้าร่วมในโครงการดังกล่าวจำนวนทั้งสิ้น 335 องค์กรด้วยกันนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามนะครับ ถามคุณผู้ฟังว่า โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นซึ่งเป็นโครงการที่ทางธนาคารออมสินร่วมมือกับ สถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศจัดโครงการดังกล่าวขึ้นมาเนี่ยนะครับคำถามคือในปี 2565 เนี่ยนะครับมีองค์กรชุมชนเข้าร่วมในโครงการนี้ จำนวนเท่าไหร่นะครับมีองค์กรชุมชนเข้าร่วมโครงการนี้จำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 28 พฤศจิกายนครับจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณบุษกรทองเพียรด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณสามารถน้อยวันนะครับผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับเรื่องราวของฤดูราคาอ้อยในฤดูหีบ 2565 ถึง 2566 นะครับ 1,000 บาทจะได้หรือไม่ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณสามารถครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับถึงไหมครับตันละ 1,000 เนี่ยครับ
ถึงครับถึงแน่นอนครับเกินนิดหน่อยครับ
เอาเกินนิดหน่อยด้วยเลยฮะอ๋อครับเราจะพิจารณาบทสรุปได้เมื่อไหร่ฮะเรื่องนี้
ครับ อย่างนี้ครับคือตอนนี้ สถานการณ์เรื่องของคณะกรรมการอ้อยที่ชะงักไป
ครับ
สักเดือนสองเดือนเนี่ยครับตอนนี้ พรุ่งนี้คิดว่ากลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ
ครับ
คณะกรรมการอ้อยน้ำตาลทรายก็จะประชุมนัดแรกนะคาดว่าคือค่อนข้างแน่นอนแล้วนะครับคือพรุ่งนี้
ครับ พรุ่งนี้นะฮะ
ครับพรุ่งนี้ก็จะมีทั้ง การพิจารณาราคาอ้อย สำหรับฤดูการผลิต 65/66 ด้วย
ครับ
นะครับตัวเลขในเบื้องต้นก็ ผมคิดว่าหลายฝ่ายก็ทราบอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับทีนี้เวลาที่เราจะคำนวณเราจะคิดออกมาเนี่ยขั้นตอนกระบวนการมันมีขั้นตอนเยอะไหมฮะกว่าจะออกเป็นตัวเลขมาได้นะฮะคุณสามารถนะ
ครับผมความจริงก็เรื่องนี้ก็มีมันมีไปตามกระบวนการนะครับเพราะว่าแต่ต้องเรียนว่าราคาอ้อยขั้นต้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรียกว่าการประมาณการซะมากกว่านะครับงั้นคำว่าประมาณการเนี่ยเราต้องประมาณการยังไม่เป๊ะครับเพราะว่าเราบอกว่าอ้อยเราอย่างประมาณการเรายังไม่รู้ว่าอ้อยน่ะเราจะตัดทั้งหมดเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
อืมครับครับ ไม่เป๊ะเหรอฮะ ยังไม่เป๊ะนะฮะอืม อ่าครับ
นี่เราประมาณการโดยคณะกรรมการอ้อยประมาณการมาไว้อ้อยเนี่ย106 ล้านตัน
106 ล้านตันอืม
106ตัน ใช่ครับแล้วคณะกรรมการน้ำตาลทรายเนี่ยเขาก็ไปดูประสิทธิภาพการผลิตปุ๊บเขาก็ประมาณการน้ำตาลออกมา
ครับ
นะครับเขาบอกได้น้ำตาลประมาณสัก 11.9 ล้านตันนะครับ
11.9อืม
11.9 ล้านตันเนี่ย นั้น 11.9 ล้านตันเนี่ยก็คือสิ่งที่จะต้องไปแสวงหาเป็นรายได้
ฮะ
สิ่งที่ครับก็บริโภคในประเทศเท่าไหร่ก็แบ่งทั่ว
อ่าครับ
ในประเทศ 2.4 ล้านตันใช่ไหมครับที่เหลือก็ส่งออก
ครับ
นั้นในประเทศก็มีราคาทราบแล้วคูณก็เป็นรายได้ก้อนหนึ่ง
อ่าเป็นก้อนหนึ่ง
ครับไอ้ที่เหลือส่งออกก็ทราบราคาเบื้องต้นแล้ว
เบื้องต้นเหรอฮะ
นะครับราคาเบื้องต้นเบื้องต้นที่เรารู้คือเราทำราคามาสัก 50 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วล่วงหน้านะครับ
อ๋อครับครับ ครับครับ
นี่เราก็เอานี่ก็เรียกว่าเป็นราคาประมาณการอยู่
อ่าครับ
นะครับเอาประมาณการนั้นมาคูณราคาส่งออกก็เป็นรายได้แล้วครับ
อ๋อครับ
เป็นรายได้สองก้อนทราบละทราบแล้วก็เรามีประมาณการรายจ่ายก็มาเซตให้เรียบร้อยแล้วครับประมาณการรายจ่ายว่า เราจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการส่งออกเท่าไหร่ค่าบริหารจัดการเท่าไหร่
อ่าเท่าไหร่ ครับ
ก็หักลบกบปุ๊บก็หักเป็นรายได้สุทธิป่ะ
อืม
รายได้สุทธิปุ๊บก็เอา106 ล้านหาร
อ่า
ก็เป็นตันอ้อยแล้วครับ
อ๋อเป็นต่อตันแล้วนะฮะอ๋อแม้ฟังดูบัญญัติไตรยางศ์นี่ไม่ยากนะแต่ว่ามันก็มีรายละเอียดมากกว่านี้ไหมฮะคุณสามารถ
ใช่ครับ ไม่ยาก โอ้เยอะครับเยอะ เพราะว่าเวลาเราแบ่งเป็นรายเขตรายภาคไง
อ๋อนี่ไงผมว่าแล้วเชียร์เพราะต้นทุนแต่ละภาคมันไม่เหมือนกันเนี่ยฮะคุณสามารถอืม
ภาคเหนือ ใช่ครับภาคเหนือก็ราคาหนึ่งภาคกลางก็ราคาหนึ่งภาคอีสานก็ราคาหนึ่งในชีวิตจริงนะครับครับ
ครับ ครับ ครับยัง
แต่ว่า ครับ
จุดที่มันแตกต่างกันในยคุณสามารถแต่ละภาคแต่ละภาคเนี่ยพอจะบอกได้ไหมฮะอะไรบ้างฮะ
มันมีสองส่วนที่สำคัญเลยนะครับอันที่หนึ่งก็คือคุณภาพความหวาน
ครับ คุณภาพความหวานอืม
นะครับ ใช่ครับคือเค้กก้อนเท่ากันนะครับใครเค้กถือว่าเรามีเค้กอยู่ก้อนเดียวนะครับ
ฮะ
ใครจะได้มีดใครจะได้ชิ้นใหญ่เนี่ยอยู่ที่ความหวานของอ้อย
อืม
ต่อตันนะครับใครหวานมากก็ได้เค้กชิ้นใหญ่
ครับ ครับเอาแล้วอย่างนี้อะไรทำให้อ้อยมันหวานฮะ
ก็อันนี้อยู่ที่อันที่หนึ่งก็คือช่วงระยะเวลาการปลูกนะครับคื
ระยะเวลาการปลูกอืม
ออายุอ้อยที่ส่งเข้าโรงงานนั่นแหละครับ
อ๋อครับครับครับ
ครับคือถ้าอายุอ้อยเนี่ยครบแบบครบอายุมันนะครับเพราะว่าอ้อย พันธุ์หนักเนี่ยนะครับอายุ 12 เดือนเนี่ยเราก็เก็บ12
ครับ
เดือน
อืม
นะมันจะได้ความหวานสูงสุด ของชนิดอ้อยนั้นเลย
โอ้โหปีนึงเลยเหรอฮะ
ครับต้องปีหนึ่งครับ
โอ้ครับ
งั้นเขาอย่างคนภาคกลางเองเขาปลูกอ้อยอาจจะปลูกอ้อยต้นฝนนะครับ
ต้นฝนอืม
งั้นถ้า ต้นฝนคือปลูกสัก ช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ยใช่ไหมครับ
มีนาเมษาฮะ
แล้วก็ไปตัดช่วงเดือนมกรา
แถวแถวเมืองกาญแถวอะไรพวกนี้แหละฮะ
ครับมกรา ใช่ถูกต้องครับเมืองกาญเนี่ยในคืนถ้าเป็นอ้อยใหม่เนี่ยครับอ้อยใหม่เนี่ยอายุอาจจะไม่ครบ
อ๋อครับครับ ครับ
เพราะอาจจะได้แค่10 เดือนเต็มที่นะครับ10เดือน
ครับ
งั้นภาคกลางเนี่ยจะเสียเปรียบถ้าเป็นอ้อยใหม่จะไม่ค่อยหวาน แต่ว่าถ้าเป็นอ้อยตอนี่เขาลากยาวครบละ
อืม
เพราะอ้อยตอนี่พอเราตัดปุ๊บอ้อยมันก็ขึ้นแล้วครับนับหนึ่งได้เลยในเดือน
อ๋อ
คืออ้อยเพราะปลูกนี่ก็จริงมันจะอยู่ในดินเนี่ยประมาณสัก2 เดือน
2 เดือน
กว่า มันจะงอกขึ้นมาพ้นดินนะครับ
ครับ
พ้นอย่างนั้นกว่าจะสร้างลำสร้างอะไรเนี่ยถ้าอ้อยปลูกใหม่จะใช้เวลาตรงนี้นิดหนึ่ง
ฮะฮะ
ครับแต่ถ้าอ้อยตอแล้วนี่ ถ้าภาคกลางอ้อยตอเยอะๆนี่ก็ความหวานก็สู้ภาคอีสานได้นะครับ
ครับ
สู้ได้สู้ได้
อ๋อแสดงว่าอีสานหวานกว่าแหละฮะ
อีสานเขาจะปลูกอ้อยตั้งแต่ตุลาเป็นต้นไป
ตุลาเป็นต้นไปตุลานี่ฝนหมดยังไงนะของอีสาน
ก็ ถ้าเขาอ้อยปลูกใหม่เนี่ยเขาชอบเลยนะครับก็จริงเขาไถดินรอไว้รับฝนไว้ตั้งแต่ช่วงเมษา ตั้งแต่ อะไรสิงหากรกฎากันยาเนี่ยเขาไถดินรอไว้เอารอให้ดินในอุ้มน้ำเต็มที่เลยนะครับ
อ๋อ คือตกมาเลยเต็มที่ตามสบายใจมางั้นเถอะอ๋อครับครับ
เสร็จแล้วพอ มาเลยนะครับ แล้วมาตุลาเราก็มาไถดินปลูกเลย
อืม
อันนี้มันจะได้ความชื้นจากที่เปิดหน้าดินรอไว้แล้วนะครับ
โอ้โหแสดงว่าถ้าเอาชาวไร่อ้อยจากภาคอีสานมาปลูกไอ้อ้อยที่เมืองกาญนี่อาจจะปลูกลำบากเหมือนกันนะ
อ๋อปลูกไม่ได้ครับเพราะว่านั้นดินแน่นไปเลยครับเสียของไปเลยนะครับใช่ใช่ถูกต้องครับ
<laughs> ใช่ไหม ไม่คุ้นเคยด้วยนะฮะพูดเลย โอ้โหนี่เป็นศาสตร์ของการปลูกอ้อยนะผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ยอืมครับเอาอย่างนี้แสดงว่าต้นทุนแต่ละภาคก็ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเวลาจะถัวเฉลี่ยเราจะแบ่งมายังไงครับเพื่อความเป็นธรรม
อ่าครับครับ ครับ อ่า
คุณสามารถ
คือความจริงถัวเฉลี่ยเนี่ยมันบอกอยู่แล้วนะครับเรื่องของคุณภาพเนี่ยเป็นตัวบอกแล้ว
ครับ เอาเป็นตัวบอกเลยอืม
ตัวบอกอันหนึ่ง ตัวบอกเลยนะครับว่าคุณภาพเป็นอย่างนี้อันหนึ่งที่ตัวแบ่งอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของตัวโรงงานครับ
ครับ
โรงงานอ่ะต้องมีประสิทธิภาพ
ครับ
ที่เหมาะสมด้วยนะครับ
หมายถึงเครื่องจักรอะไรพวกนี้แหละ
ใช่ถูกต้องครับเพราะ
อ๋อครับ
คือสำนักงานเองก็ต้องออกมาตรฐานนะครับว่าโรงงานต้องมีประสิทธิภาพขั้นต่ำเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นนะครับถ้าโรงงานไหนเก่าๆนะครับโรงงานไหนเก่าๆปุ๊บเนี่ยอย่างอ้อยตันหนึ่งอีกโรงหนึ่งทำน้ำตาลได้100 กิโลแต่อีกโรงหนึ่งได้90
อืม
กิโลเนี่ยแสดงว่าโรงที่ทำ90
เอา
กิโลเนี่ยมันไปอยู่ในกากน้ำตาลเยอะเกินไป
10% เลยนะฮะอ๋อ
ใช่ไหมครับใช่ครับอันนี้แหละมันต้องคอยกำกับดูแล
ครับ
ฉะนั้นโรงภาคไหนที่มีโรงงานน้ำตาล เก่าๆเยอะเนี่ยมันจะถูกดึงลงด้วยประสิทธิภาพด้วย
อืม
รายได้ส่วนหนึ่งก็จะหายไปด้วยนะครับ
หายไปด้วยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องไปปรับปรุงเครื่องจักรอยู่ตลอดเวลามันก็เป็นต้นทุนของเขาเหมือนกันนะครับพูดถึงว่า
ถูกต้องครับถูกต้อง
ไม่ง่ายไม่ง่าย
เอาแต่ มัน อันนี้ทั้งผู้ผลิตทั้งนะครับคือทั้งกระทรวงทั้งสนเองนะครับก็พยายามดูแลเรื่องนี้ครับโรงงานก็ต้องได้มาตรฐานครับ
ครับ อืม
ไม่งั้นจะไล่จะไม่เป็นธรรมกับทั้งประเทศเลยนะครับเหมือนกับว่าไปมีคนคอยดึงค่าเฉลี่ยลง
ฮะ ครับ
<laughs> ครับ
เพราะมันต้องได้ด้วยกันทั้งคู่ถูกไหมฮะทั้งโรงงานทั้งชาวไร่อ้อยด้วย
แต่ครับ ต้องครับครับเป็น 70-30ไงครับ
อืม ครับไม่เหมือนข้าวนะฮะต่างกันเยอะพอสมควรที่เรื่องกระบวนการต่างๆใช่ไหมฮะ
อ๋อครับใช่ครับข้าวอาจจะขายขาดเลยเป็นเรื่องของโรงสีละ <laughs> ครับ
อ่าใช่ ครับแต่นี่ต้องคุยกันระหว่างโรงงานกับชาวไร่อ้อยอืม
อันนี้ ถูกต้องครับเลยต้องมีคณะกรรมการเอาน้ำตาลทรายเนี่ยแหละครับ
ครับ
พอไม่มีก็เลยหยุดชะงักไปชั่วคราวแล้วนะครับนี่เรากลับมาเริ่มต้นใหม่
อ๋อ อ่าฮะยังไม่สายเกินไปยังได้อยู่นะฮะราคาที่ว่านี้ทีนี้ราคาตัวเลขตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะพอตัวเลขออกมาปุ๊บเนี่ยนะฮะ มันจะส่งผลยังไงต่อเรื่องฤดูการผลิตปีต่อไปหรือเปล่าครับ
อันนี้ก็จะเป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าความจริงคือที่ชาวไร่อ้อยหรือโรงงานรับทราบครั้งแรกเนี่ยจะเป็นราคาอ้อยเบื้องต้นใช่ไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยพอเสร็จแล้วเนี่ยเขาถ้าเขา
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ผ่านช่วงเวลาหีบไปเนี่ยแล้วเขาเห็นความหวานเห็นประสิทธิภาพของโรงงานดีขึ้นเนี่ยอันที่หนึ่งคือเขาจะเห็นเงินตาม
อ่าครับ
นะครับอย่างปีที่ผ่านมานะครับบางเขตเนี่ยมีเงินตามคือหลังจากปิดหีบไปแล้วนะครับเงินตามถึงว่าเงินเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ย80-90 บาทนะครับ
อ๋อมีตามมาด้วยเหรอฮะ
มีตามไหมครับเพราะว่าเราขั้นต้นเราคือประมาณการใช่ไหมครับ
โอ้ อ่าครับครับครับ
พอขั้นสุดท้ายปุ๊บเนี่ยเราทำได้ดีกว่าที่เราประมาณการไว้ทุกอย่างเลย
ก็ให้ชาวบ้านไอ้ชาวไร่ไปด้วยอ๋อ
มันตัวเลข ก็ต้องมีการไปบวกเพิ่มก็เหมือนว่าถ้าดีกว่าทุกอย่างเนี่ยรายได้เพิ่มเกิดขึ้นแน่นอนครับ
ครับ โอ้โหนี่ถ้า
นะครับก็ต้อง
เกิดทะเลาะกันระหว่างโรงงานกับชาวไร่เมื่อไหร่นี่จบเลยนะฮะ
<laughs> ถูกต้องครับ
ต้องรักกันตลอดไป <laughs> โอ้น่าสนใจน่าสนใจวิธีการแบบนี้นะครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นก็ตัวเลขน่าจะออกมาประมาณนี้นะฮะ1,000ขึ้นไปตามทำนองนั้นนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ พันขึ้นไปครับอาจจะถึงเอาเขตที่ต่ำสุดอาจจะได้สัก1,050เลยนะ
1,050 บาท
นี่ใช่ครับครับ
ก็ถือว่าเกินพันนะครับทีนี้ราคาในตลาดโลกมันผันผวนขนาดไหนคุณสามารถนะตอนนี้
ครับ ครับ คือตอนนี้ที่คาดการณ์ไว้เนี่ยตอนนี้ราคาอาจจะเทียบกับปีปลายปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ต่ำมานิดนึงครับต่ำมานิดนึงแต่ว่าก็นี้ที่เราประเมินสถานการณ์แล้วก็มีหลายประเทศในโลกเนี้ยยัง
อืม ครับ ครับครับ
เรียกว่าขาดดุลนะครับก็มีการนำเข้านะครับอย่างประเทศรอบๆข้างบ้านเราเนี่ย
ครับ ฮะ
ข้างขาดดุลอย่างเวียดนามอะไรนะครับต้องมีการนำเข้าเยอะตอนนี้ก็มีคนจีบน้ำตาลไทยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
ครับ
แต่ต้องดูค่าพรีเมียมค่าพรีเมียมคือค่าส่วนเพิ่มที่เราให้เนี่ย
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราพยายามจะอะไรครับสร้างรายได้จากส่วนนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ
อืมครับหมายถึงว่าเราจะไปอยู่ดีจะไปบวกราคาเพิ่มอะไรพวกนี้แบบไม่ได้นะฮะ
อ๋อไม่ได้ครับมันเป็นเพราะมันเป็นราคาอ้างอิงนะครับแต่ว่า
ราคาอ้างอิงอืม
แต่ เวลาเราขายส่วนที่เหลืออีก 50% หลังเนี่ยนะครับที่เราขายครึ่งหลังเนี่ยเราพยายามจะขายตรงนี้ให้ได้ดีที่สุด
ครับ
นะครับเพื่อทำให้ดีกว่าที่ประมาณการไว้
ครับแม้แต่ว่ากลไกตลาดถ้าเกิดเขารู้ว่าสมมติราคาตลาดโลกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะกดราคาเราได้หรือว่าจะเพิ่มราคาให้เราก็ได้นี่ฮะถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ
แต่ว่าเราก็ต้องหาจังหวะขายอะครับหาจังหวะ
อันนี้ ต้องฝีมือคุณสามารถแล้วล่ะ
<laughs> ครับผม
ต้องรู้วิธีการรู้ขั้นตอนมานะครับทีนี้ปกติเราเวลาเราแบ่ง
ครับ
ผลผลิตที่ได้ออกมาเนี่ยเราแบ่งเป็นในประเทศแล้วก็ต่างประเทศใช่ไหมฮะสองอย่าง
ครับถูกต้องครับ
ครับทีนี้มันจะต้องไปทำเป็นเอทานอลอะไรพวกนี้ด้วยไหมฮะหรือไม่เกี่ยวกัน
เอทานอลคือในกฎหมายฉบับเก่าเนี่ย
ครับ
เอาน้ำตาลมาทำเอทานอลก็ได้นะครับแต่ว่าเวลาเราคิดมูลค่ากลับมาเนี่ยเราก็แปลงเป็นน้ำตาลอยู่ดีครับ
ก็ได้อืม อ๋อ ก็หมายความว่า
คือ
คือคุณจะเอาน้ำตาลไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยราคามันจะจบลงที่ว่าเราแปรรูปจากอ้อยให้กลายเป็นน้ำตาลแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะครับแล้วก็คุณจะเอาไปทำเอทานอลก็ทำต่อไปสิแล้วแต่
คือ ใช่ถูกต้องครับแต่ที่เป็นน้ำตาลให้นะครับใน
อืม ครับที่ถามนี่ไม่ใช่อะไรคุณสามารถมันจะเกี่ยวพันกับเรื่องราคาด้วยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องคือความจริงนะถ้าในกรณีที่ประเทศไทยมีต้องการเอทานอลมากๆแล้ว
ครับ
เอาน้ำตาลออกจากระบบเนี่ย
ครับ
คือการขายมันจะไม่มีอะไรครับไม่มีค่าใช้จ่าย
อืม
มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับคือกลายเป็นว่าเราอาจจะได้ปุ๋ย
ก็เหมือนขายน้ำตาลนะฮะเอาง่ายๆ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
ขายน้ำตาลแบบไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับครับ ครับแต่ถ้าเกิดว่าโรงงานเอาน้ำตาลมีของตัวเองมีของน้ำตาลของตัวเองแล้วก็คุณไปทำเอทานอลก็อีกเรื่องหนึ่งอันนั้นแล้วแต่เขา
อันนี้ต้องมีกฎหมายเฉพาะครับคือถ้าโรงงาน
อ๋อเหรอฮะโอ้โห
ต้องขออนุญาตครับตอนนี้แต่เราก็เปิดให้นะครับคือ
ครับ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 
แจ้งเพื่อทราบแต่เราก็ตีกลับเป็นน้ำตาลเพราะงั้นมูลค่าที่โรงงานจะต้องจ่ายคืนให้กับระบบเนี่ยก็คือมูลค่าน้ำตาลครับ
อืม อืมมันก็จะไปเกี่ยวพันกับโอ้โหเกี่ยวพันกับราคาน้ำมันเกี่ยวนู่นเกี่ยวนี่ไปหมดเลยนะฮะคุณสามารถ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
<laughs> ไม่ง่ายไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นในเวลาที่เราจะดูราคาอ้อยเนี่ยจะดูเฉพาะราคาอย่างเดียวนี่มันต้องดูองค์ประกอบแล้วก็ปัจจัยด้วยนะฮะต่างๆนานาอืม
ครับครับต้องดูสถานการณ์ด้วยแต่ปัจจุบันนี้ก็ได้ข่าวดีนิดนึงนะครับว่าในปีต่อไปเนี่ย
ครับ ครับ
บอกราคาปุ๋ยจะลดลงประมาณสัก 30%
โอ้ตบมือให้เลยฮะ
นะครับ ครับ เพราะว่าปีหน้าเขาบอกว่า ถ้าสถานการณ์ต้นทุนอยู่ระดับที่ว่าเราทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วต้นทุนต่ำลงเนี่ยผมคิดว่าผลตอบแทนในฤดูการผลิตถัดไปเนี่ย
ครับ อืม
ก็คิดว่าน่าสนใจนะครับน่าสนใจให้ชาวไร่ต่อไป
อืม ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดราคาดีอาจจะมีคนอยากจะปลูกอ้อยเพิ่มเติมเนี่ยคุณสามารถมีคำแนะนำไหมฮะมันต้องมีอยู่แล้วแหละผมเชื่อว่า
<laughs> คือตอนนี้ครับคือผมคิดว่าชาวไร่ บางกลุ่มแบบส่วนใหญ่รายใหญ่เนี่ยก็อาจจะกังวลกับการบริหารจัดการระบบนะครับว่าอาจจะโรงงานกับชาวไร่อาจจะยังสื่อสารเรื่องการสื่อสารที่
ครับ
การทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องผลอะไรผลตอบแทนเนี่ย
ฮะ
ยังอาจจะมีข้อโต้แย้งกันบ้างนะครับแต่เข้าจริงแล้วนะครับ
ครับ
เรื่องนี้เราจับเข่าคุยกันได้
ครับ
คือโรงงานกับชาวไร่อะนะคุยกันได้เพราะว่าทุกคนก็รับรู้อยู่แล้วว่าผลประโยชน์ตอบแทนผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้าง
อืม
ทำอะไรได้บ้างเนี่ยนะครับผมว่าคิดว่าอันนี้ค่อนข้างโปร่งใสนะครับคือชาวไร่กับโรงงานจะคุยกันได้นะครับแล้วผมว่าคิดว่าคุยกันได้แล้วเนี่ยข้อตกลงมันเกิดขึ้นอย่างราบรื่นเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
ชาวไร่อาจจะได้ ผลประโยชน์ที่พึงพอใจมากขึ้นนะครับเพราะว่าทุกคนถ้า
อืม
คุยกันได้ปุ๊บเนี่ยผมว่าความสามัคคีความร่วมมือในการที่จะพัฒนา
ครับ
หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเนี่ยผมว่าอันนี้มันจะไปด้วยกันได้ครับ
อืมครับแต่ว่านอกเหนือจากเรื่องของการคุยเรื่องราคาแล้วเนี่ยเรื่องของการดูแลซึ่งกันและกันนี่มีไหมฮะคุณสามารถฮะ
มีครับอันนี้คือจริงโรงงานโดยส่วนตัวของโรงงานเองนะครับเขาประกาศไว้นอกเวทีอยู่แล้วนะครับว่าเขาประกันขั้นต่ำนะครับ
ขั้นต่ำอืม
ที่ ขั้นต่ำที่ 1,200 ที่ความหวานเฉลี่ยนะครับหมายถึงความหวานเฉลี่ยตอนนี้เฉลี่ยมันอยู่ที่
ฮะฮะ
12.6 นะครับเขาให้
ครับครับ
1,200 เลยก็ถ้าตีกลับมาเป็นที่หน่วยเริ่มต้นเนี่ย
ครับ
ก็คือ 1,040 บาทอยู่แล้ว
อืม
ครับถ้ามากกว่านี้เนี่ยถ้าน้อยกว่านี้โรงงานเขาจะการันตีให้
อืม
เห็นไหมครับอันนี้เรียกว่าเล่น เล่นนอกข้างนอกนะครับแต่เป็นการช่วยเหลือโดยตรงนะครับที่
ฮะฮะ
เป็นพันธะผูกพันกันเลย
แต่สำคัญว่าอ้อยคุณก็ต้องรักษาความหวานไว้ด้วยนะ
ครับ ถูกต้องครับเพราะว่าโรงงานก็ซื้อน้ำตาลเนี่ยนะครับ
นั่นดีครับแม่น่าสนใจเรื่องนี้เอาเป็นว่าก็เรื่องของการขาดแคลนคงไม่มีส่วนปีหน้าเนี่ยคุณสามารถเพราะว่ามีข่าวบอกว่าทิศทางเศรษฐกิจโลกมันอาจจะยังคงนิ่งๆอยู่หรืออาจจะลงมาทิศทางลบด้วยซ้ำไปเนี่ยน้ำตาลเนี่ยจะได้รับผลกระทบไหมครับ
ครับ คือไทยเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบน้อยครับเพราะว่าเราอยู่ต้องเรียกว่าเราโชคดีเราอยู่ในพื้นที่ที่เป็นนะครับศูนย์กลางการส่งสินค้าตัวนี้นะครับ
ครับ
แล้วกลุ่มลูกค้าเราไม่ไกลครับไม่ไกลหมายถึงว่าในอาเซียนในอินโดในพวกนี้ครับเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเรา
อ๋อครับ
เนี่ย อันนี้คือถามว่า คือสองประเทศเนี่ยอย่างอินโดฟิลิปปินส์เนี่ยครับก็เป็นลูกค้าเนี่ยที่ยังไงก็ต้องนำเข้าครับ
ฮะ
ครับนำเข้าเสร็จแล้วการที่เขาจะนำเข้าจากประเทศอื่นๆเนี่ยต้นทุนมันจะสูงกว่า
มันสูงโอ้โห
ครับครับ
แหมคุณสามารถถ้าเกิดอินโดนีเซียนำเข้าจากบราซิลนี่คนละเรื่องกันเลยเนี่ย
โอ้โห ก็ถ้าเขารอได้นะครับอันนั้นไม่สำหรับ
มันต้องอ้อมโลกสิครับไม่ใช่อะไรการขนส่งใช่ไหมครับคนละทวีปกันเลยโอ้โห
ได้ครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ค่าขนส่งมันหนักแน่ของไทยง่ายกว่าสรุปแล้ว
ครับผมครับครับ
นะครับครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีเอาเป็นว่าก็ปีหน้าเศรษฐกิจยังชาวไร่อ้อยก็ยังน่าจะได้ราคาประมาณนี้อยู่นะผมใช้คำนี้ก่อน
ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ที่เราทำ scenario ไว้5 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับคือปริมาณอ้อยอาจจะเพิ่มขึ้นแต่จะเพิ่มขึ้นก็ระดับนะครับ106
ครับ
ล้าน110 ล้านอะไรนะครับแต่ผลตอบแทนก็เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะมีตัววิธีคิดรายได้ที่มันเกิดขึ้นจากผลพลอยได้ต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เข้ามาด้วยนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีครับว่าผมดูตัวเลขแล้วก็ครับเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้เราเรียกว่าของอ้อยไทยเนี่ยเรียกว่าขาขึ้นนะครับเรียกว่าขาขึ้น นะครับอีกสัก5 ปีค่อยอาจจะต้องเตรียมรับมือใหม่
นะแต่ขึ้นมากก็ไม่ดีนะฮะ
ถูกต้องครับ
มันต้องมีความสมดุลของมันอยู่
ถูกต้องครับ
ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับขอบพระคุณมากครับคุณสามารถครับ
ครับผมครับผมครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ กับคุณสามารถน้อยวันนะครับผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับคุณผู้ฟังครับนี่แหละครับกว่าจะมาเป็นน้ำตาลทรายให้เราได้ใช้กันเนี่ย มันมีขั้นตอนมีกระบวนการมีวิธีการในการคำนวณซึ่งมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะมากนะครับเพราะฉะนั้นราคาที่เกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่เป็นธรรมแล้วก็ทางโรงงานก็เป็นธรรมด้วยผู้บริโภคก็ไม่ต้องซื้อน้ำตาลในราคาที่แพงสักเท่าไหร่นะครับ เอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงแหล่งทุนเรื่องราวของการเร่งจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวปีที่4นะครับซึ่งธกส.หรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรพร้อมแล้วครับที่จะเร่งดำเนินการให้นะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณกษาบเงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ในช่วงแหล่งทุนนะครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ในปี 2565 นะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือระหว่างธนาคารออมสินกับสถาบันการอุดมศึกษา ทั่วประเทศนะครับคำถามคือในปีนี้มีองค์กรชุมชนเข้าร่วมโครงการดังกล่าวจำนวนทั้งสิ้น กี่องค์กรหรือว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ